ตั้งแต่ 8 นาฬิกาเป็นต้นไป หยอดลูกนี้ครับเลิฟซิก เงินหยอดลงมาขึ้นตามมาเป็น 16-19 ส่งต่อไปยังเงิน เงินเข้าไปใต้แป้นแล้วเงิน lay back ลูกนี้ ทีมก้าวจิรายุ rebound ไว้ได้ ส่งพลาดครับเลิฟซิก steal บอลคืนมาให้กับเงิน เงินเคาะซ้ายแล้วพยายามจะขึ้นเลลูกนี้ rebound ได้แล้วก็บอลออกครับเป็นเลิฟซิกได้ส่ง เลิฟซิกตามอยู่ครับ16 ก้าวจิรายุ 21 ไว้ หลอกก็ดี หลอกได้นะครับแต่อย่าหลอกแฟนคลับนะครับ ในสนามหลอกกันได้ น้องไว้ไปถึงใกล้ๆแฟนคลับครับให้แฟนคลับถ่ายรูป มาได้ครับเกี่ยวกลับได้เปลี่ยนตัวครับขอเปลี่ยนตัว เลิฟซิก หลังจาก3แต้มลูกนี้เลิฟซิกขอเปลี่ยนตัวทันที แต่ไม่เปลี่ยนไว้กับเงิน สู้ต่อครับไว้กับเงิน คุณคือความหวังของทีมเลิฟซิก ก้าวจิรายุครับเปิดบอลเริ่มเล่น ก้าวนำอยู่ 21 ครับเลิฟซิก 19 เหลือประมาณ 4 นาที ก้าวจิรายุครับเคาะบอลเข้าไปเจอกับไว้ แล้วก็ได้ฟาวล์ ต่อ 19 ครับนำห่างไปเรื่อยๆ สื่อมวลชนรอสักครู่ครับเหลือ 1 นาที เราก็จะทราบแล้วว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะระหว่างทีมเลิฟซิกครับเสื้อฟ้าตามอยู่ 19 ทีมก้าวจิรายุครับเสื้อส้มสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นมโฟร์โมสต์ ดิงมูฟบี2โอ้โหหยอดลูกนี้
ไม่แม่น
ถ้าให้ไว้นะครับมีสิทธิ์ลงไปแล้วครับเมื่อสักครู่ ก้าวจิรายุได้ฟาวล์ไว้แล้วครับ คู่นี้รักกันมาก ขึ้นไปยังไงก็เจอกันก้าวจะได้ยิงลูกโทษครับ2 ครั้ง ไว้ถามเงินไหวไหม เงินบอกไหวโถเพื่อนอีก8 นาทีใช่ไหมครับ โอ้โห ก้าวจิรายุครับไม่มีอะไรทำลายสมาธิเขาได้เหลือ 43 วินาทีสุดท้าย ก้าวจิรายุนำอยู่ด้วยมือตัวเองครับ 28 หยอดลูกนี้อีก1โอ้โห แต้มลูกนี้พยายามเข้าไปช่วงจับแล้วกระแทกเข้าไปอีกเงิน หลบให้เงินเดี๋ยวนี้ เขาก็ตามอยู่แล้วก็ขึ้นจังหวะ2ได้ฟาวล์ ขอให้เงินยิงได้ไหมอยากดูเงินยิงโทษ เขาเรียก ขอเงินอีก ขอบคุณครับกรรมการครับขอให้เงิน เหลือ47วินาที เพราะว่าเขาใกล้แฟนคลับเขาที่สุดแล้วครับตรงนั้น เงินลูกแรก เหลือ47วินาทีนะครับท่านผู้ชมเวลาเรา reset ใหม่เหลือ47วินาที แล้วก็ซ้ำ2คะแนนครับเดี๋ยวเป็นแผนของเงินครับ เป็นแผนของเงินเหลือ40วินาทีสุดท้าย เหลือ37วินะครับเลข9ไม่เกี่ยวนะครับเลข9นั้นเป็นทีม9จิรายุนำอยู่9จิรายุ ลองไปใต้แป้นเช็ดลูกนี้2คะแนน นำไปเป็น31-21ครับเหลือ24วินาทีสุดท้าย ส่งให้กับไว้โชว์3แต้มโชว์หน่อยครับโชว์ใครอย่าขวางเด็ดขาด เงินยิงเองครับ3แต้ม ให้ไว้ครับไว้ท่าทางจะแม่น3แต้ม ไว้ยิง3แต้ม เหลือ5วินาทีขออีกทีครับเงินสุดท้าย หมดเวลาการแข่งขันครับ